หอมมาเก็บผักจ้ะ ผักไม่เกี้ยงสวยมาก ชี้หอมชี้หอม สวยแล้วจ้า ง่ายแล้ว ไม่ซีแล้ว สวยสวย ผักอีตู ผักกาด อย่างงามเลยจ้า อย่างงามเลย
แต่แล้วแม่
หาแล้วเหรอคะ มันนี่ต้นหอมลงมาเก็บผักจ้า
นี่ไง
สวยมากเลย
ได้แล้ว อืม
นี่ไง นี่ไง ต้นหอมบอกว่านี่ไง ต้นหอมจะไปป่นแล้วก็ทำอะไรบ้างนะ
ผัดข้าวต้ม
ทำข้าวต้ม ข้าวต้ม เอาชีหอมไปใส่ข้าวต้ม ต้นหอมอ่ะอย่าเดินมาทางนี้เดี๋ยวมันตกน้ำเด้อ ผักกาดสวยๆจ้า ขยายออกไปโน่นแล้วขยายออกไปจนสุดห้องแล้ว
มีขาตอนนั้นด้วยนะ
ว่าจะขยายเข้าไปนู่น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  ฝั่งนู้นก็สิมี มีอะไรนะ มี มะละกอกับพริก ไปเดินไปดู น้ำท่านได้บก
แม่วันนี้มันไม่เจ็บ
เดี๋ยวถ้าน้ำบกเดี๋ยวเขาสิไถปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวพ่อข้าวเหนียว
อืม ให้ต้นหอมกินเลยเนาะ วันนี้เราเก็บผักไปก่อน จ้า
พาไปดูต้องอันนี้
เออ เดี๋ยวต้นหอมจะพาไปดู พาไปดูพริกกับ กับมะละกอจ้ะ พริกกับมะละกอจ้ะ นี่ไง เพิ่งปลูกนะคะ สวยๆ ต้นหอมได้ผักแล้วจ้า จะไปทำกับข้าวแล้ว โอเค บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย